Germany and Thailand. Sawadee And it's two story.
สีกระถางก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ
And then over there, Botan and I never see.
รางวัลแม่เยอะมาก บ้านรวยแล้วยังสิไปหาผัวฝรั่งอยู่เนาะพอมีพอกิน สวัสดีค่ะทุกคน สบายกันดีไหมคะ วันนี้แต่งก็ยังอยู่บ้านกับเจอมี่นะคะ วันนี้เราจะพามา home tour กันนะคะทุกคนแต่ขอบอกอย่างหนึ่งไว้ก่อนนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อแม่ตันนะคะ ไม่ใช่บ้านของตันเองนะคะ เพราะว่าเราอยู่อาศัยอยู่กับพ่อแม่นะ แต่หลายๆคนก็จะบอกว่าบ้านบ้านตันนั่นแหละค่ะ ก็คือบ้านของครอบครัวเราเองนะคะด้วยความรวดเร็วนะคะ บางทีตันอาจอาจจะไม่ได้เปิดให้ชมทุกห้องนะคะ ข้างบนส่วนมากจะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำซะนะคะ ก็อาจจะสงวนเป็นบางห้องไว้นะคะ อาจจะไม่ได้เปิดให้เป็นให้ชมเนาะโอเค เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
Sawadee Welcome to Botan America, Germany and Thailand.
เจม Good job.
Yeah, thanks, honey. I'm learning. I did F C, want to see like a house tour, kind of like where Botan lives in Thailand and her brother and mom and dad. She lived here her whole life since she born to she come to America. It's kind of crazy that so nice living just one place, because my my life, I live everywhere, like all kinds of houses, but she just lived the same place her whole life. So that's kind of interesting. This is the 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 front door of the house. And how old is this house now, honey?
พ่อบ้านเฮาจักปีก่อนหลังนี่
Like eight, maybe.
ประมาณจักปีหลังนี่ประมาณแปดปีได้มั้งเนาะพ่อบอกเริ่มสร้างปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
Eight,
nine years.
nine. See, I almost got it.
Yep, yeah.
So this is one of the tables we eat here for breakfast today. And it's two story. So the bedroom upstairs and downstairs is like, like uh, you will see like an office and like where brother and kids and people go inside to relaxing.
ตรงนี้ข้างบ้านก็จะเป็นโรงรถนะคะก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ บ้านของตันสีเขียวเพราะว่าแม่ชอบสีเขียวมาก และส่วนที่ชอบลงมาก็คือต้นไม้ค่ะ ถึงถ้าให้ทาบ้านสีเขียว บางครั้งก็เรียกแม่ว่า แม่ใหญ่สีเขียวนะแม่ใหญ่ต้นไม้นะคะ ในส่วนบริเวณหน้าบ้านจริงๆ ก็จะเป็นศาลพระภูมินะคะ แล้วก็ต้นไม้มาย้อมมาแย้มนะคะ ต้นใหญ่ต้นเล็กต้นน้อยตามภาษาแม่นะคะ ปลูกตามใจแม่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกบัว สีกระถางก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ ชมพูแดงฟ้ามีหมดเหลืองนะคะ แม่ชอบดอกบัวมากสวยนะคะ ปลูกได้นี่ขึ้นเกือบทุกต้นเลยนะคะ ชมรอบๆบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน ข้างซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังเดิม บ้านหลังนี้ตันอยู่มาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เกิดนะคะ เป็นบ้านหลังแรก ก็เริ่มผุพังแล้วเราไม่ได้ใช้งานมาหลายปีนะคะ แต่เราก็เอาไว้ทำครัวตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเราจะเป็นห้องครัว
Okay, so Botan shows you the front of the house and the old house that she lived in when she born till she, what, almost eighteen. And I always like asking her about this old house. I cannot believe this where she born and go inside. And I'm like, I always, my one of my dream, don't know why, always want to fix it. But also want to show you real quick. Let's check out motorbikes. So this is her brother's new bike. This pretty new, right, honey?
อือฮึ
Like, he really comment about this bike a lot. And I not know anything about motorbikes, but I know this is pretty cool for teenager. And then over there, that's kind of like the family motorbike. That's what I used to riding in Phuket with Botan. Over here is the one for like carrying things. Like mom will ride this, or like grandma. I ride in this a couple times too, like go to the rice field and stuff. So
It's called ซาเล้ง Say it.
mm, Siding?
ซาเล้ง yeah.
Yeah, it's kind of cool. You see it a lot in Thailand.
รถคันนี้รถเก่าแก่มากนะคะ ก่อนจะเป็นมาเป็นซาเล้งนี่เป็นรถมอไซค์ประจำตำแหน่งพ่อพาตันขี่ไปไหนเข้าป่าเข้าดงบุกน้ำลุยไฟก็รถคันนี้ล่ะตั้งแต่เด็กจนโต
ปีสี่ห้า
ยี่สิบปีได้มั้งเนี่ย
Yeah, so old.
ถ่ายได้แป๊บเดียว พักกินกาแฟ
Sab,
<laughs> พ่อตันเองค่ะ
Leo.
คนนั้นพ่อตันเอง
ต้องกระปุกครับพอมาจะทำงาน
พ่อ พ่อมาตะทงเหตุงานมาพ่อเฮ็ดเวียกเก่งจ้ะพี่น้อง เอายกปาด
เป็นฟ้องถึงดี
เฮ็ดจังใดให้ได้ ให้หาสิบหาสิบฟองอันหนึ่งน้ำอันหนึ่ง
I had some Leo from Paw Towel, and now we're gonna go inside to take a tour of the house before it get too dark.
พอเท่า เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนก่อนที่จะไปทัวร์ในบ้านนะคะ ขอบอกตรงๆก่อนว่าเราถ่ายตามสภาพจริงนะคะ เราไม่ได้จัดฉากของวางอยู่ตรงไหนก็เป็นอย่างนั้นนะคะ บ้านบ้านของตันตอนนี้ถือว่าสะอาดแล้วก็เป็นเรียบร้อยที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านตันเด็กเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงก็ตามสภาพความเป็นจริงนะคะ ทุกคนบ้านเราก็อยู่บ้านนอกเนาะก็อาจสบายๆนะคะ โอเค let's go.
So this, the entering, so this just like some tables. This is my favorite over here. This, I make coffee in the morning, so different from America.
อือฮึอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางของของแม่เฉยๆค่ะทุกคนก็มีอะไรเอาก็มาวางวางวางนะ
And then this all new right here.
อืม
Botan and I never see any of this. Metao, she built all this, and it has like picture of family, like there's mom. Here's picture of Botan. Oh wow, look at you. สวยมาก
ภาพทันสมัย อันนี้จบม หก นะคะ ตอน สิบแปด ปี
Washington, D C.
อันนี้เจอมี่ซื้อมาฝากแม่นะคะ มาประดับบ้าน
President.
นี่ซื้อมาจากประเทศตุรกีค่ะ สวยมาก สีทองแม่ชอบทองนะคะ แล้วแม่นะคะเป็นผู้จัดการภาคบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ โล่รางวัลแม่เยอะมาก เยอะกว่าทุกอย่างเลย แม่ได้รับตำแหน่งนะคะผู้จัดการภาคดีเด่นทุกปีนะทุกคนดูค่ะ
So this is what so interesting. We never see this before, but this shelf we just show you is a wall. This is like mom's secret office now. Let's see what she has inside.
ที่ห้องนี้นะคะ ข้างล่างห้องแรกแม่ตั้งใจจะทำให้เป็นห้องดูโทรทัศน์นะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่อ่าไม่มีใครดูโทรทัศน์เลยค่ะ ภายในบ้านก็เลยกลายเป็นห้องทำงานของแม่ไปโดยปริยายนะคะ พอเดินมาฝั่งนี้นะคะ
This where we relaxing.
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโซฟานะคะ เตียงตัวนี้เป็นเตียงนอนที่แม่ซื้อมาเสริมไว้ให้แขกนะคะ ช่วงเมื่อกี้ที่ตันมานะคะ แขกแล้วก็เพื่อนมานอนด้วยเยอะนะคะ ก็เลยเอาเตียงลงมาวางไว้ข้างล่าง เพราะว่าห้องเรามันเต็มทุกห้องเลยนะคะ ก็โซฟาของแม่ก็จะสีสันสดใสมากเลยค่ะ บ้านของเราธีมนะคะธีมสายรุ้งค่ะ
Oh, want to show them I'm really happy for mom because they just get new refrigerator.
อือฮึ
Look.
It's big.
Yeah, it's big. I'm so happy have that other refrigerator. It's small and old and kind of getting dirty inside. This so nice and new.
นี่ก็คือบันไดทางขึ้นนะคะ แม่ติดตัวนี้ใหม่นะ สวยมาก แม่กลัวรองเท้าเราหายนะคะ ก็เลยเอามาไว้ตรงบันไดซะเลย ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้ห้องหนึ่งนะคะ ก็โซฟาก็สีชมพูอีกแล้วนะคะ เราชอบสีชมพูกับสีเขียวมากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นพระของเราเล็กๆนะคะ จะเป็นห้องพระเล็กๆเนาะอยู่ตรงทางเดินขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นตู้ใส่ของนู่นนี่นั่นนะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแม่ก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้องชายนอนห้องนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ อาจจะดูแง้มๆให้ดูนะคะ นี่จะเป็นห้อง master room นะคะ เป็นห้องใหญ่ที่สุดของบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ตันกับเจอมี่นอนอยู่ตรงนี้ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะคะ แต่ว่าตันขออนุญาตไม่พาเข้าไปชมข้างในเนาะ เพราะว่าของตอนนี้กำลังเรากำลังจะเริ่มแพ็คนะ มันเยอะมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
Okay, the only thing we still not show you is, oh, brother, is the bathroom. So the bathroom is like normal Thai bathroom, but for me, American ฝรั่ง, so different. When I first get here, like a couple years ago, three, four years ago, when I meet Botan, like they still working to fix, like to have shower, but shower not even like ฝรั่ง. They have bucket. Most Thai people probably know this. It's like big bucket for water, and you just shower, put the water on you. And Botan's like, oh, this is this how you take shower. I'm like, how you even do it? I cannot believe it. It's probably so funny. Like I using the bucket and putting it on me and then soap and bucket. I take forever. Like mm-hmm. do a lot of comment about bucket shower if you like it or don't like it. Do you like bucket shower, honey?
Yeah, I like it because it's kind of fast and you throw the water your whole body, you know. For me, I feel like my body is wet, whole body is wet because you throw one time, it's all wet. น้ำมันเย็นมากเวลาที่เราตัวนี้นะคะ เวลาที่อาบน้ำลงไป มันกระจากกระจากมันมันหนาว
Yeah.
ก็ต้องขอบคุณเจอมี่มากเลยนะคะที่เขาไม่เคยอาบน้ำเพราะว่าบ้านตันตอนนู้นมันยังไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี shower ไม่มีฝักบัวมีแต่เป็นถังน้ำตักอาบอะค่ะแต่เรานี้เราก็ติดตั้งเครื่องอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว ต้องขอบคุณที่เขาไม่เคยทำแต่เขาก็พยายามที่จะมาหาเราตลอดเขาก็ไม่ได้กลัวที่จะมาอาบน้ำหรือไม่ได้กลัวที่จะรังเกียจเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่เขาเคยอยู่มา แต่ว่าเขาก็ยอมที่จะมาอยู่ที่นี่เพื่อเรานะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ทำอะไรใหม่ ๆ ในบ้านให้มันดีกว่านี้นะคะ ทุกคนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ enjoy นะคะ แต่ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าบางคนบางคนที่ไม่รู้จักตันนะคะ เขาก็พูดว่าบ้านนี้เป็นบ้านเมียฝรั่งฝรั่งสร้างให้หรือว่าบ้านใหญ่โตอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเจอมี่ไม่ได้สร้างให้นะคะ บ้านนี้ตันมีมาตั้งแต่ก่อนคบเจอมี่นะคะ แล้วอยากจะบอกทุกคนว่าบางคนก็คนแถวบ้านเนี่ยนะคะอ่ะเราไม่ได้ระบุว่าใครเนาะบางคนก็บอกว่าบ้านรวยแล้วยังสิไปหาผัวฝรั่งอยู่เนาะแต่เนี้ยจำได้ไม่ลืมเลยนะคะ แม่ก็ยังรู้นะคะ คือมันไม่ใช่ว่าบ้านรวยหรือไม่รวยนะทุกคนพวกตันไม่ได้รวยนะคะ พอมีพอกิน แล้วแต่งกับเจอมี่รักกันด้วยความรักนะคะ รักกันเหมือนหนุ่มสาวทั่วไปเหมือนคู่รักทั่วไปนะคะ ไม่ได้รักกันเพราะเงิน ไม่ได้รักกันเพราะว่าเขาเป็นฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ เรารักกันด้วยใจเราอยู่ด้วยกันด้วยอย่างนี้นะคะ เจอมี่ไม่เคยจะมาสร้างบ้านสร้างอะไร เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักสร้างไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเราเราตอนนี้กำลังสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ home tour วันนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีครับ
subscribe กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะสำหรับวันนี้โบตั๋นกับเจอมี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ